จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลกับประชาชนเหมือนเป็นหุ้นส่วนกันค่ะ เป็นหุ้นส่วนยังไง ถ้าประชาชนมีระดับรายได้ที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รัฐก็สามารถเก็บภาษีจากประชาชนได้มากขึ้น และภาษีเหล่านั้นก็นำไปพัฒนาประเทศได้มากยิ่งขึ้น ต่อยอดได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็กลับสู่ถึงมือประชาชนอีกครั้งได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้นี่เองก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลมองเห็น แล้วก็อยากจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ไปต่อนะคะ แล้วก็ให้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นในทุกๆคนทุกๆรุ่นทุกๆวัยทุกๆภาคส่วน อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาลค่ะ ก็อยากให้เรามาร่วมกันค่ะ ร่วมกันพัฒนาประเทศของเรานะคะ ให้เจริญก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดขึ้นไปค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ให้คนไทยนะคะ มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อที่หนึ่งผมผมคิดว่าถ้าท่านอยากจะกอบกู้ leadership อยากจะกอบกู้ภาวะผู้นำของรัฐบาล ผมว่าถึงเวลาที่ท่านต้องปรับคอรมอได้แล้วครับ ถึงเวลาที่จะ put right person on the right job นะครับคนที่เขาเชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องนะครับเข้ามาทำงานได้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมคิดว่าเหมาะสมผ่านมากว่า เจ็ด เดือนนะครับ ก็พอที่จะเห็นภาพว่าใครที่มีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพ ใครที่รู้จริงกับเรื่องที่เขาทำอยู่ ใครที่ทำมาอีกอาชีพหนึ่งมาตลอดชีวิต แล้วมาทำเกี่ยวข้องกับเรื่องเฉพาะเจาะจงในแต่ละเรื่อง ซึ่งไม่สามารถที่จะทำให้ความไร้วาระนะครับของรัฐบาลเนี่ยมันเป็นภาพที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนได้ ข้อที่สองครับ ถึงเวลาที่นายกรัฐมนตรีจะมี road map ได้แล้ว คือมันไม่ใช่สำคัญว่าทำอะไรนะครับ มันไม่ได้สำคัญว่า what to do แล้วไงครับ มันสำคัญว่า why when and how แล้วนะครับยังวิสัยทัศน์ที่ท่านพูดมาแปดฮับท่านพูดอีกก็ถูกอีกครับ ตั้งแต่การท่องเที่ยวไปจนถึงการเงิน อันนี้นี่พูดมาตั้ง ยี่สิบ กว่าปีแล้ว สมัยก่อนไม่ได้เรียกเป็นฮับเรียกเป็นคลัสเตอร์จ้างอาจารย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอาจารย์ผมเองเนี่ยแหละมาทำคลัสเตอร์ให้ท่าน ก็คลัสเตอร์พวกนี้ครับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีเปลี่ยนไปเลย เพราะว่ามันพูดแค่ว่าจะทำอะไร มันไม่ได้บอกว่าจะทำยังไง มันไม่ได้บอกว่าจะทำเมื่อไหร่ พอนี้ถ้าถ้าแนะนำให้ท่านมี road map ตรงนี้เนี่ยว่าในช่วงไตรมาสนี้ท่านจะทำอะไร ปีนี้ท่านจะทำอะไร สมัยนี้ท่านจะทำอะไรเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้คนที่เขาอยากจะเข้าช่วยท่านเนี่ยมันเห็นภาพร่วมกัน การขับเคลื่อนให้มันเกิดผลลัพธ์ได้จริง มันก็จะมีองคาพยพที่กลับมาช่วยท่าน แต่ถ้าเกิดพูดลอยๆไปเรื่อยๆนะครับว่าอยากจะมีวิสัยทัศน์อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ยากนะครับที่จะทำให้เปลี่ยนจาก what เป็นอะไรที่มันสามารถที่จะ how หรือสามารถที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ได้จริง ๆ อะไรที่มันยิ่งไม่มีวาระอยู่แล้ว ไม่มีผลลัพธ์อยู่แล้ว มันก็ยิ่งจะไปกันใหญ่ อันสุดท้ายนะครับ ผมคิดว่าข้อที่สามเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของคนที่เป็นผู้นำแล้วก็เป็นภาวะผู้นำที่มีความสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยคือการฟัง ผมอยากจะขอแนะนำท่านว่าฟังเพื่อที่จะตอบสนอง ไม่ได้ฟังเพื่อที่จะตอบโต้ตลอดเวลา เพราะบางทีเสียงที่ท่านไม่อยากได้ยินที่สุด ก็จะเป็นเสียงที่ประเสริฐที่สุดตามอย่างที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ก็ขอจบการอภิปรายเพียงเท่านี้ครับ ผมไม่มีอะไรค้างคาใจที่จะเหลือพูดก็ขอคืนเวลาให้กับสภา แล้วก็คืนเวลานอนให้กับพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ